เดี๋ยวจาก 4 ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผมจะจับแปลงโฉมให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นเจ้า 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับกับโปรดาวเริ่มต้นที่ 49,900 ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับมิตซูพระราม2ครับวันนี้โอจะพามาดูกับเจ้าตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับแปลงเป็น 4 ประตูยกสูงนะครับที่เห็นตัวนี้ก็คือเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยเราทำการแปลงนะครับโดยการเปลี่ยนแม็กนะครับจากแม็กของเดิมเป็น 16 เราใส่เป็นแม็ก 18 นะครับแล้วก็ในเรื่องตัวใส่บันไดข้างเพิ่มเข้าไปให้นะครับทำให้รถเนี่ยถ้าดูภาพรวมเนี่ยจะดูเป็นทรงตัวยกสูงมากขึ้นนะครับก็จะดูสวยหล่อและเท่นะครับกับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับดาวเริ่มต้นที่ 49,900 ครับ มาที่ตัวด้านในนะครับผมมีการเปลี่ยนในเรื่องเป็นเบาะหนังให้นะครับของเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับเบาะหนังเลือกสีได้นะครับใครอยากได้สีแดงแบบนี้หรือว่าใครอยากได้สีดำสีส้มนะครับหรือสีอะไรก็ตามที่คุณต้องการก็เข้ามาคุยกันได้นะครับความพิเศษของเจ้าตัว4ประตูตัวเตี้ยตัวใหม่ที่เป็น All New ตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นจะมีเหมือนตัวนี้นะไหมนะครับแต่ว่าผมจะพูดในส่วนที่จุดเด่นตัวนี้เขามีก็คือในเรื่องตัวหน้าจอครับหน้าจอเขานะครับสามารถเสียบตัวโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android เสียบโทรศัพท์ขึ้นดูแผนที่บนจอได้นะครับรวมถึงฟังเพลงนะครับเชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ได้รับสายวางสายบนนี้นะครับทำให้เวลาเราใช้งานในการเดินทางเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผม มาที่ตัวด้านท้ายของกระบะนะครับสังเกตว่าตัวกระบะของตัว All New ตัวนี้ที่เป็นตัว4ประตูตัวเตี้ยนะครับสังเกตว่าลูกกระบะนี่จะยาวนะครับแล้วก็มีในเรื่องตัวกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับกันชนท้ายตัวนี้ใครอยากทำเป็นสีดำก็บอกโอได้นะครับโอจัดการให้นะครับแต่ความพิเศษของตัวกระบะที่โอจะพูดก็คือเมื่อกระบะมันยาวขึ้นครับการบรรทุกของก็จะได้มากขึ้นนะครับเช่นสมมุติว่าคุณจะเอามอไซค์เวฟขึ้นท้ายรถก็ขึ้นได้นะครับคุณจะใส่ในเรื่องตัวพวก ขนของนะครับที่นอนอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับฉะนั้นในเรื่องการใช้งานตัวท้ายกระบะเนี่ยของมิตซูเนี่ยก็จะเป็นกระบะที่ใหญ่ที่สุดครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับรถสวยๆหนึ่งคันที่โอพาไปดูหวังว่าทุกคนจะชอบและถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกับโปรโมชั่นวันนี้ที่โอพามาดูกับเจ้า4ประตูตัวเตี้ยแต่งเป็น4ประตูยกสูงนะครับก็คือดาวเริ่มต้นที่ 49,900 นะครับได้แต่งตามนี้เลยนะครับใส่แม็กขอบ18 ใส่บันไดให้นะครับโดยที่ไม่ได้ยุ่งอะไรกับโช้คเลยนะครับตัวรถก็ยังมีความสมดุลเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ทักหาโอได้นะครับที่เบอร์ 0955423563 นะครับหรือทักเข้ามาในเพจนะครับบอกขอคุยกับเซลโอนะครับท่านใดที่สนใจนะครับจองและออกรถภายในเดือนแคปคลิปนี้ทักมาแล้วบอกขอคุยกับโอนะครับผมมีบัตรน้ำมันให้ด้วยวันรับรถอีก 1,000 บาทนะครับหรือใครอยากได้นะครับจัดในเรื่องตัวที่เป็นโหลดจัดทรงนะครับหรือว่าใส่ชุดแต่งของ Y อะไรก็ตามอยากได้แบบไหนกันในตัวรุ่นนี้นะครับทักมาคุยกับโอได้นะครับโอยินดีให้รายละเอียดคำแนะนำปรึกษานะครับวันนี้ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ